สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ้มก็พามาชมเครื่องสีข้าวโพดที่เพิ่นต๋องประดิษฐ์ขึ้นมาเด้อจ้า จากของเก่าเด้อจ้า เพิ่นต๋องก็ไปซื้อของอยู่ร้านของเก่าแล้วก็มาประดิษฐ์ขึ้นมาไว้ท่าใช้ในครัวเรือนเด้อจ้า เพราะว่า อั่น เพิ่นไป อั่น หักข้าวโพดมาแล้ว คันสิขายเป็นฝักจั่งซี้ก็ได้ราคาถูกเด้อจ้า ก็เลยต้องมาประดิษฐ์เครื่องสีข้าวโพดเพื่อช่วยทุ่นแรงเด้อจ้า อยู่ไร่ก็เนื้อที่ก็บ่หลาย รถเกี่ยวก็เลยบ่ได้ไปเกี่ยวให้เด้อจ้า เราก็เลยสิหักเป็นฝักแบบนี้มาจ้า เครื่องสีข้าวโพดเพิ่นต๋อง
ที่ไปทำไมครับ
เปิด เท
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เท เทเลย
ประดิษฐ์เองจ้า อันนี้ก็สิเป็นถังแก๊สที่เพิ่นต๋องซื้อมาจากร้านของเก่าเด้อจ้า แล้วก็สิมาผ่าออกแล้วก็ออกเหล็กเชื่อมเฮ็ดเป็นฝาปิด ฝาเปิดเด้อจ้า
ยัดก็ได้ ยัดก็ได้เทก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยว ใส่พร้อมกัน ไปเลย
ข้างเทิงเราก็สิเปิดฝาเทข้าวโพดลงไปเด้อจ้า
ครับเทหลายโพดก็ได้ เทหลายโพด
ฮะ
เทหลายโพด
มันหนักวะ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเพีย
โอ้ยังก็สีปอกไปวะ เออดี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 
นะฟังเสียง จนมันบ่มีแรงออกมา ฟังเสียงออก ฟังเสียงอีกมันมีบ่
ฟังเสียงเบิ่งสีแล้วแล้ว เราก็สิเปิดแกนทิ้งเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นหม้อเล่เก่าที่เพิ่นต๋องซื้อมาเด้อจ้า
ก็สิเอาน็อต
ให้มันเกาะไงเกาะฝัก เห็น เกี่ยวหัวน็อตมาเกาะฝักให้มันแล่นตีกับหัวน็อตข้างหัวน็อต
ตีกับหัวน็อตข้างๆแม่นบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้อุ้มนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มได้เฮ็ดคลิปต่อต่อไปจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า